ปิดท้ายกันด้วยเรื่องของนักแสดงสาวมัดหมี่พิมดาวนะคะคุณผู้ชมที่ได้ออกมาเปิดใจค่ะว่าได้เลิกรากับสามีสัวศุภชัยมาได้ห้าเดือนแล้วนะคะหลังทั้งคู่เนี่ยใช้ชีวิตแต่งงานอยู่ด้วยกันมาหกปีนะคะซึ่งเธอก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะลดสถานะความสัมพันธ์จากสามีภรรยานะคะแต่ก็ยังคงเหลือสถานะพี่น้องที่ดีต่อกันค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะก็มีข่าวลือออกมาอยู่ตลอดเลยค่ะว่าสาเหตุที่ต้องเลิกลากันก็คือเรื่องที่ยังไม่มีทายาทแล้วก็ถูกโยงนะคะว่ามีเรื่องมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ทางฝั่งของสาวมัดหมี่ก็ได้ออกมายอมรับแล้วค่ะว่าได้ลดสถานะจากสามีมาเป็นพี่น้องได้ครึ่งปีแล้วกับสาเหตุที่ได้เลิกลากันนะคะก็ไม่ใช่เรื่องมือที่สามแต่ก็ยอมรับว่ามีเรื่องของทายาทเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ก็ยังไม่ใช่เหตุผลหลักค่ะเพียงแค่อิ่มตัวในฐานะสามีภรรยาซึ่งทั้งคู่ก็ตกลงกันแล้วก็จบลงด้วยดีนะคะทุกวันนี้ก็ยังรักเหมือนกับคนในครอบครัวมีการพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบกันเช่นเดิมค่ะ
จริงๆมันผ่านมาประมาณครึ่งปีแล้วอะค่ะก็ยังยังคุยกับพี่สัวทุกวันอยู่นะปัจจุบันก็คือเป็นพี่น้อง คือมันพี่สัวเหมือนคนในครอบครัวไปแล้วอะค่ะที่คุยกันคือเราคุยกันสองคนก่อนทั้งหมดคือคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายให้เป็นเรื่องของคนสองคนนะคะคือจริงๆแล้วหลายคนอยากรู้สาเหตุมากจริงๆมันไม่มีอะไรมากคือจริงๆมันเป็นเรื่องของความรู้สึกกับเวลาค่ะพอเราอยู่มาไปเรื่อยๆบางทีความสัมพันธ์ที่เป็นสามีภรรยาค่ะมันมีความเป็นพี่น้องมากกว่าก็เลยมันมันก็เลยเป็นตัดสินใจเป็นแบบนี้กันทั้งคู่ค่ะ
และหากย้อนกลับไปถึงเส้นทางรักนะคะตอนนั้นเนี่ยทั้งคู่เขาเจอกันครั้งแรกในงานเลี้ยงของคุณหญิงแมงมุมค่ะหม่อมราชวงศ์ศรีคำวงยุคนนะคะก่อนเวลาจะผ่านมาอีกห้าเดือนทั้งคู่ก็ได้บังเอิญเจอกันอีกครั้งกับทริปเที่ยวทะเลที่ด้านของน้องสาวมัดหมี่ได้รู้จักกับเพื่อนของฝ่ายชายก็เลยได้มีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนี่ก็คือจุดเริ่มต้นนะคะที่ทั้งคู่ก็เริ่มจะมีใจให้กันค่ะเพราะว่าหลังจากนั้นทางฝ่ายชายก็ได้นัดทานข้าวอีกหลายครั้งหลังกลับมาจากทริปทะเลค่ะก่อนความรักจะเริ่มชัดเจนเมื่อสัวศุภชัยก็เดินหน้าจีบนะคะโดยการส่งดอกกุหลาบสีขาวช่อโตไปเซอร์ไพรส์หลังมัดหมี่ต้องเดินทางไปที่ประเทศอังกฤษงานนี้ก็ทำเอาฝ่ายหญิงเนี่ยรู้สึกประทับใจสุดๆเลยนะคะก็เลยได้แต่งเพลงมัดใจให้กับฝ่ายชายหนึ่งเพลงหลังจากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มคบหาดูใจกันค่ะก่อนความรักจะสุกงอมและต่อมาเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะทั้งคู่จึงตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์เพื่อสร้างครอบครัวโดยระหว่างนั้นเรียกว่าความรักของทั้งคู่ดูว่าจะหวานชื่นนะคะแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะทั้งคู่ก็เจอพิษข่าวอักษรย่อลูกสาวนายทหารยศสูงโดนดาราสาวอักษรย่อพยัญชนะใส่ข้าวแย่งสามีซึ่งตอนนั้นนะคะทั้งคู่ก็ได้ออกมายืนยันว่าไม่ใช่คู่ของตัวเองและก็ยังรักกันดีเช่นเดิมค่ะ แต่ในวันที่สองกุมภาพันธ์นะคะหรือว่าเมื่อวานนี้ทางฝั่งของฝ่ายหญิงก็ได้ออกมายอมรับตรงๆเลยนะคะว่าได้ยุติความสัมพันธ์แบบสามีภรรยากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงแม้ว่าจะทำใจยากแต่ทั้งคู่ก็ยังคงมิตรภาพที่ดีต่อกันไม่มีวันเปลี่ยนค่ะ ก็ต้องขอส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะ